มาแล้วจ้าเลขเด็ดเลขดังใครยังไม่รู้ใครยังไม่ได้ดูใครยังไม่เห็นรีบมาดูกันเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมก็มาพบกับแอดมินนะคะกับช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์วันนี้แอดมินก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปดูแนวทางการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่1ธันวาคมกันนะคะซึ่งชุดนี้ก็จะเป็นเลขธูปของอาจารย์ชัดอาจารย์เคนะคะซึ่งก็หลุดออกมาแล้วนะคะแอดมินก็เลยเอามาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนใครนะคะเพื่อที่ท่านจะได้ไปหาซื้อ lottery จับจองกันเอาไว้ล่วงหน้านะคะซึ่งเลขธูปงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้านะคะ57นะคะคุณผู้ชมเราก็มาดูเลขธูปงวดวันที่1ธันวาคมกันต่อเลยนะคะเลขธูปที่อาจารย์ชัดอาจารย์เคจุดได้แท่งที่1ก็คือ103นะคะต่อด้วยแท่งที่2 549ค่ะซึ่งอาจารย์ชัดอาจารย์เคก็ได้จับคู่ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นเลขไขว้ชุด3ตัวนะคะเรามาดูเลขไขว้ชุด3ตัวกันก่อนเลยนะคะซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข103 105 104 109 035 034 039 054 059แล้วก็049นะคะต่อด้วย354 349 359 349 154 159 149 135 134และก็139นะคะต่อด้วยชุด2ตัวนะคะซึ่งอาจารย์เคก็ได้จับคู่ให้ก็ได้แก่ตัวเลข10 03 13 54 59 15 19 05 04 09 35 39และก็14นะคะต่อด้วยแนวทางสูตรคำนวณ2ตัวท้าย lottery นะคะซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข62 83 42 65 75 27 97 74 82และก็37นะคะแนวทางเลขธูปอาจารย์ชัดอาจารย์เคนะคะก็แคปเอาไว้ดูจดเอาไว้ดูกันเลยนะคะเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อ lottery กันนะคะงวดประจำที่1ธันวาคมเราก็ไปดูต่อชุดต่อไปกันเลยค่ะซึ่งก็เป็นแนวทางของคนศรีสะเกษนะคะเป็นหวยประมูลนะคะงวดประจำที่1ธันวาคมซึ่งก็ได้ให้ชุด3ตัว615 715 ต่อด้วยชุด 2 ตัว 15 แล้วก็ 26 นะคะ ต่อด้วยล่าง 72 นะคะ หวยประมูลนะคะ ซึ่งก็ให้ตัวเด่นที่ 715 นะคะ 3 ตัวนะคะ 2 ตัวก็ 15 ต่อด้วยล่าง 72 นะคะ ตัวเน้นนะคะ ไปต่อกันที่หวยซองกันต่อเลยนะคะ ซึ่งก็ให้วิ่งที่หลัก 1 กับหลัก 7 นะคะ ฟันเน้นๆที่ 71 ต่อด้วยตัวกัน 74 แล้วก็ 76 นะคะ ชอบก็จดเอาไว้ดูกันเลยนะคะ ไปต่อกันอีกหนึ่งแนวทางนะคะ ซึ่งก็เป็นแนวทางเลขท้าย 2 ตัวบนล่างนะคะ ย้อนหลังไป 4 งวดนะคะ เริ่มตั้งแต่งวด 1 ตุลาคมนะคะ ก็ให้เข้าเลขท้าย 2 ตัวล่าง 83 นะคะ ต่อด้วยงวด 16 ตุลาคม ก็ให้เข้าเลขท้าย 2 ตัวล่างอีกเช่นกันนั่นก็คือ 38 นะคะ ต่อด้วย 1 พฤศจิกายนก็ให้เข้าล่าง 95 นะคะ แล้วก็งวดล่าสุดก็ให้เข้า 57 นะคะ 16 พฤศจิกายนให้เข้า 2 ตัวล่าง 57 นะคะ เราก็ไปต่อกันที่ 1 ธันวาคมกันต่อเลยนะคะ ก็ให้แนวทางมาแล้วนะคะ 1 ธันวาคมเลขท้าย 2 ตัวบนล่าง ซึ่งก็ได้แก่ตัวเลข 26 37 78 แล้วก็ 89 นะคะ ก็แคปเอาไว้ดูกันเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามนะคะ ตัวเลขไม่เยอะนะคะคุณผู้ชม 26 37 78 แล้วก็ 89 นะคะ ท้ายนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด แล้วก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักด้วยนะคะ แล้วก็ท้ายนี้ก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ และที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์นะคะ ท้ายนี้ก็แอดมินก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีร่ำรวย มีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ แล้วก็การลงทุนมีความเสี่ยงสูงก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆนะคะ แอดมินก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ